How to คณะธุรกิจการบิน คณะนี้เรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ปีที่ 1 พื้นฐานวิชาชีพธุรกิจการบิน ในปีแรกเลย จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานวิชาชีพธุรกิจการบิน เช่น การจัดการ เศรษฐศาสตร์ การบริการ การสื่อสารข้ามวัฒนธรรม ภาษาอังกฤษ และพื้นฐานของการใช้ชีวิต เป็นต้น โดยนอกจากนี้ก็จะมีการไปดูงานที่สนามบินด้วย จะได้เห็นการทำงานตั้งแต่ผู้โดยสารเดินเข้ามาในสนามบินเลย ปีที่ 2 วิชาด้านจัดการและบริการ ในปีนี้จะมีคณิตศาสตร์เสริมเข้ามาด้วย รวมถึงวิชาความรู้ทั่วไปด้านการจัดการ เช่น การจัดการสนามบิน การจัดการงานบริการผู้โดยสาร เป็นต้น รวมไปถึงความรู้ด้านกฎหมายการบินที่จะเป็นความรู้ทางวิชาชีพ เพื่อปูพื้นฐานไปสู่ชั้นปีที่สูงขึ้น ปีที่ 3 ลงลึกวิชาด้านการบิน ในปีนี้จะเจาะลึกเรื่องของความรู้ทางวิชาชีพด้านการบิน เช่น การรักษาความปลอดภัยในสนามบิน การจัดการขนส่งสินค้าบนเครื่องบิน การทำการตลาด เป็นต้น นอกนั้นจะเป็นวิชาเลือกเรียนที่เราสามารถเลือกได้ตามที่เราสนใจ ค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียว ฝึกงานช่วงปิดเทอมฤดูร้อน ในการฝึกงานนี้จะได้นำภาคทฤษฎีที่ได้เรียนมา 3 ปี ปรับใช้ในภาคปฏิบัติจริง ทั้งในภาคพื้นดินและบนเครื่องบินเลย ส่วนใหญ่แทบจะทุกสถาบันมีการบังคับฝึกงานกันทั้งนั้น เพราะการฝึกงานสำคัญมากสำหรับคณะนี้ ปีที่ 4 เตรียมพร้อมออกสู่ตลาดงาน ในปีสุดท้ายนี้จะมีวิชาเรียนไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว แต่วิชาเรียนจะเป็นวิชาขั้นสูง เช่น กลยุทธ์การจัดการสายการบิน วิชาพฤติกรรมของผู้โดยสาร เป็นต้น สุดท้ายก็จะเป็นการทำงานหรือวิจัยการค้นคว้าเกี่ยวกับงานที่เราสนใจ ภาษาอังกฤษสำคัญมาก เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในส่วนที่สำคัญสุดๆ ของคณะนี้เลยก็ว่าได้ โดยจะมีเรียนแทบทุกเทอมเลยทีเดียวสำหรับใครที่เรียนจบคณะนี้แล้ว มีผลการสอบโทอิคสูงเกินกว่า 600 คะแนน จะมีโอกาสได้งานสูงมากๆ